เสิร์ฟน้ำ
ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มสุกเลยพี่น้องกำลังเริ่ม
ปิ้งเป็ดน้ำแน่สลับกัน
ให้ลุงบอยชิมก่อน
เติมอยู่ต้องขามือเอาไปเอาไปนะ
ไอ้บอยก็มาเลยพี่น้องอีแม่ก็มา อีแม่คืองามแต่มือนี่นะแม่จ้า ครบทีม สัญญาณอึดแน่ได้แล้วเฮ้ยได้แล้วบ่รหัส Wi-Fi ทางมาส่งนี่แม่นบ่อยากมีปานใดบ่จักต้องอยู่ทางผูก
แต่โทษ
ไปครับ
มาสำรวจบ่อีก
รหัส Wi-Fi
เนี่ย
เครื่องดื่มเฮา ลืมรหัส Wi-Fi เจ้าของ
โต KP พิมพ์ใหญ่เบอร์2 KP
ทางนี้ก็กำลังตำหมักถั่วบ่ทางนี้นะ ชาวบี้เจ้าเห็ดหยังสีแดงแดง แดงคือส่งเลยแม่ครัว ยะ อ้าวคือขวมหัวเอือยแล้วค่ะ ปิ่งปลาสุกแล้ว
ขอไม่แง่เด้อหนู
เฮ้อ
ไม่แง่
ฟ้า
ไม่แงบตัวใหม่
เอาไม้ถูในกระตาแม่ในลูกไม้ถูในกระตานะ
ไม่แง่จ้าไม่แง่
ใส่ไว้เลยที่เกิดยัน
มาตัวใหญ่นี่
เด้อสุกไปน้ำไปแก้ไปน้ำเด้อ
เมนูเลือดเลือดของโปรด <laughs> เป็นตะยานผู้สาวกินเลือดไผหายอยู่ใช่
ยำทะเลอยู่นี่
ฮ้อนแล้วทำบุญก็ได้
มีแต่ยำบ้านทุ่ง
ไอ้บ่
แคมคลองมีแต่เล่นมีแต่ปลา
มีแต่ปลา
อยู่ห้าวแห่งกระโคกนะแม่
<laughs> อิ๊วมาทางนี้คือบ่ได้กินปลามาทางนี้คือบ่ได้กินปลาหมึกคือบ่ได้กินกุ้งเอาให้ลุงผู้ใดลูก
มันเลยมี
มาไทยบัดนี้
เฮ้ยแม่แม่
โอ้ย
เฮ็ด
เปล่าเลยจ้า
ฟ้า จานเปล่าแน่
เป็นหยังแหละเป็นหยัง
เอาน้องในลูกเอาน้องเอาน้อง
บอกให้ เป็นหยัง
อาจารย์ห้องเลย
เป็นหยังจังไง
บ่ตามยังก็ได้
ผัก จะอ่อนผักดิ
จะดินธนู เอาดินธนูได้ไหมลูกธนู อันนั้นอันเดียว
อย่าพาลูก
เห็นเด็ด
อ้วนมา จะพูดเลยอ้วนนะ
กำลังคึกคืนพี่น้อง
ก็ขอโทษนะ
มักนาวเด้เฮ้ย มักนาวอยู่สวน
ให้เห็ดซุป เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เรียบร้อยเลย เซฟ ซาบีเป็นเซฟเห็ดเลือดแปลงเหมือนพี่น้องกล้ามคักคัก
บัวเห็ดเป็นเมียก็ต้องเห็ดเป็นแม่นบ่เฮ้ย
ที่มันยังกิน
กล้ามคักคักผัวเป็นคนเอาเลือดเมียเป็นคนปรุง
เล่นซะดี
เดี๋ยวเราสิมาตำของทดินลง
สาวจิ๋วสาวปานีเป็นคนครัวสาวปานีน่ะเป็นผู้ลกคนสาวจิ๋วน่ะเป็นผู้ครัว
จ้า สาวดาวเป็นผู้กิน
สร้างเป็ดตัวเดียวสามสี่สร้างจังได้กินน่ะ
เราเป็นผู้หัวปลา
คนละแบบคนละเห็ดก็ได้
เห็ดคนละอย่างสามแม่ครัว
โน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 
ตาสามแม่ครัวโอ้ซูแม่บอยกินขาทางนั้น
มาพี่มาพี่ จะไปเอาโทรศัพท์ให้เบิ่งปะ น้ำเลย ไปเบิ่งโทรทัศน์อยู่ไหนผู้นา เด็กน้อยมันนี่เขาบ่เคยเบิ่งโทรทัศน์
นี่เยอะฮีเดฮีเดฮีเดล่างเอา
อย่างเขาเมื่อยซื่อ
เออ
งานนี้เป็นอย่างไร
โดสิปิดไว้จักเครื่อง
เป็นหยัง อ้าวเจมาเด้อ เจนาตาลี
โธ่ ปีล่ามซะปีล่ามจะได้เห็นเจ้แต่ค่าท่วง
เออ บ่ได้เห็นหน้าเจเป็นปีแหละ
เอาลูกอ่ะ
จักไปทางไหนเจ้เฮาก็ดี
เจนาตาลีน่ะ
มาจ้า
ตามหมอทดินใส่พี่น้องเอ้ย
10 ปีล่ำเศร้าปีล่ำจะเห็นโอมายามมั่ง
บักอ้วนมันคือบ่มากินข้าวน้ำพ่อมันบ่
อิ้วเขาขึ้นรอดจะเห็นเจ้า
เจนะ เจนะ
แมนอีหลีมามาดิเขามา
มามา
ที่นั่นบ่น่ะ เพิ่นว่า
เฮ้อลูก
เสี่ยวเนี่ยกลัวใหญ่สอนของหนาของตา แต่กลัวก็ยอมเสี่ยว
ได้แล้วแป๊บซี่นะ
เออเสี่ยวจะเด้อ
ฮะ
เอาใส่แล้วไปกินเลยได้อันมันแล้วมันสิเฮยได้ค่ะ
เออลูกซีนท่านละซุก
มันสิเศร้าหุ้นแบบเศร้าเป็นหุ้น กินเลยนะกินอยู่ว่าอะไรแปลงอะไร
อ๋อไว้อาจารย์หนึง
ให้ลุงบางปิ้งให้
ไปอยากหยัง
อยากกินลูกชิ้น
อีกสักครู่จ้า
จักหน่อยลูกจักหน่อย
ปิ้งปลาก็ได้อยู่เทิงผ้า
เจ้าอยู่ใจฮ้อนไป
เรียบร้อยพี่น้องเลือดแปลงพร้อมเสิร์ฟแซ่บๆเลือดเลือด เฮ้ย
พี่หน่อยกินหน่อยพี่หน่อยกินเลยเด้อ
มาพี่แม่
เอาไปปล่อยเกี้ยว
ใหญ่
เกี้ยวเอาไปปล่อยลูกน้อง
เอาเข่าบ่ลูก
ไข่
เอานั่งดีๆมาปั่นต่อให้ลูกนั่งที่เราก็ปีกินเลย
เป็นยังไง
กินมาปีปลา ทานมากินมาปีปลา
มา
เลือดมันจะได้จะนะ เอออะไร <laughs>
พ่อ พ่อ พ่อจะกินของอะไรพ่อไปเลย เฮ้ยพ่อ
ว่าต้องแกะ
400,000เจ้าเติมน้ำมันเท่าไหร่
พ่อเดี๋ยวพ่อจะหูหนวก
ฮะ เราไป
มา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 เดี๋ยวมันมาเลยลูกหัน
พ่อจะหูหนวกบ่ พ่อหูหนวกแล้ว
400,000 อะไรก็ เดี๋ยว
พ่อจะหูหนวกแล้ว
หันมาเลยลูกทำมาไว้ เอาออกเลย
ต้องยัง
เอาออกมา
พ่อจะหูหนวกไปเลย พ่อจะหูหนวกแล้ว หูหนวกแล้วพ่อพ่อไปเลยนะ พ่อจะหูหนวกว่าเดี๋ยวนี้นะ
เอามาเถอะเอามาเถอะ
เอ๊ะ
จ่อ
เป็นจังไดเนาะ <laughs> เป็นจังไดเนาะทางนี้ <laughs> ทางนะคะจะกิน
จะแม่นซาดได้เนาะเห็นว่ากระไดจะภาพกับที่หมดหมดพวก
อิ่มเลย
<laughs> ข้ากินเลือด <laughs> อยู่แหง แซ่บบ่ ตัว
บ่แซ่บปานใดเฮ้ยหักเบิร์ดลายจานนะเฮ้ย
อยากอันนี้ อยากอันนี้
เฮ้ยเจ้า
อยากแซมเมอร์
จองมาล่ะ
ผู้ใหญ่เอาจอกอันนี้เฮ้ย
แม่
จิ้วมือโตบ่เปื้อนนะใส่ในเฮ้ยน้องดาวได้แล้ว
แม่มาเจ็บมันนาง
ยัง
แข็งอยู่
กินแน่กินแน่เสมอน่ะเสมอน่ะ
เอามากินแข็งนะนะเอามาขามนี่มันแข็งมาใส่กามันหล่น
ว่ามันจะมาซ้อนเรื่องไหลมันมีเบิดสาม
ตำตำตำโซนโซน
เป็นซ้อนมันจะได้อุ้ยเป็นจะฟัง
อย่าพา
มาแม่ที่เฮ็ดให้ปะ
เอาใครบ่ได้บอกมา น้ำก้อนมา
แม่ซ้อนแจว
มานะแม่
โซนโซน
ให้เอื้อจ่อมา
ก็ยังบ่ได้ลูก
เอาจ้าจ้า
หากว่าอิ่มแล้วจะมือนั่น
แม่ยังลูก อ๋อ เพื่อสิได้เพาะหนากัน
เย็นบ่ไทยกาอยู่ใน
ปา ดบ้านไก่เนาะเจ๊เนาะ
สบายดีพี่น้อง
เฮ้อ เอาไปแม่เอาให้ไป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 ให้บอยสิเมื่อเลยพี่น้อง สาวไผ่ฮะกลับมานำล้างกินลูกชิ้นบ่ <laughs> เลี้ยงส่งน้องไผ่กินลูกชิ้นกินปิ้งลูกชิ้น น้องไผ่จะไปปลาอะไรมื้ออื่นน่ะ
ต่อไปตัวนี้นั่น
ไปทำงานที่ประเทศไทยไปทำอะไร ตัดอ้อย
เจ๊นาตาลีจะใส่เกิบยัง
ไปทำงานต่างประเทศ
เกิบเจ้าอยู่พี่
โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะดาวก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนจ้า ซุ่มแซว
เอาสบับ
หักแพงอายเอ่ยน้อง นี่ลงเกิบกันล่าสุดพี่น้องเอ้ย เจกับซาวจิวลงเกิบกันเลย
เมื่อบาทนี่
เราก็สิไปซีเขาพี่น้องเอ้ยยังเขาสองสอบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน
คู่เท่าไรจิ๋ว